โอ้ย รถใครสวนไปน่ะ อุบัติเหตุแน่นอน
สอน
อ้าว อ๋อนึกว่ามีคนถึงก่อนเรา ตกใจ เอ๊ะใครถึงก่อนนะ
พี่ตาหนูเห็นนะดิฟโค้งเมื่อกี้
เจ๊ แก๊งรถว่ะ
หนูเห็นนะ
เฮ้ยเสียงแต่สนั่น โคตรเท่ เฮ้ยเขาเอาไปจอดข้างในกันหมดเลย เออเขาไปจอดข้างในกันตัดเออโธ่เอ้ย ก็ไม่รู้ที่รู้ทางกันเนี่ย
ติดแซวนะ
ท่าอะไรดีวะ
ทำไมมีเสียงสองอ่ะ
แกงเตอร์ไง
ฮะไม่นะ
แกงเตอร์หนึ่ง
ทำไมพี่
ท่าเดินท่าเดิน
ทำพี่เสียงสองอ่ะ
เดิน
ย่านั่นย่า
โหดๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เดินดูแก่ๆ
พี่จาขอบมีเลดในนะมีจาขอบ
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะพร้อมยัง
มาดินี่ดูหาท่าเดินอยู่ให้มัน
โอ้โหเก๊กเลยเก๊กเลยตึงเลยตึงเลยตึงเลย
ต้องทำอะไรบ้างอะต้อง
หัวแถวเลยครับหัวแถวเลยครับหัวแถวเลย
ทำอะไร ต้องทำอะไรบ้างอะ
รายงานตัวครับรายงานตัว
ฮะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวมีถ่ายรูปนิดนึงพี่
เหรอติดบัตรเหรอ
ติดบัตรพี่ยังโชว์บัตรประชาชนด้วย
ต้องมีท่าแอคป่ะหรือไงต้องแอคป่ะหรือ
เตรียมบัตรไว้
แล้วแต่
ได้หมดแล้วแต่พี่เลย
เลย
แล้วเขาจะถ่ายยังไงถ่ายไหม
โอ้โหยืดอกยืดอกจัดจัด
ลูก
ยืดอก
ตึงโอ้โห
ลูกมันจะไปเข้าบัญชีสภา
พี่โจนเชิญครับ
พี่โจนถ่ายรูปครับ แล้วก็ถอดหน้ากากแล้วก็ถอดแว่นด้วยครับพี่
โอ้โหเอาถอดแว่น
ถ่ายรูปตัวนู้น
ผมจะมองอะไรเห็นแล้วครับ
กำแพง
ถอดกางเกงไหมครับ
โอ้
เดี๋ยวหนูจับพี่ไปไหม พี่จะได้เดินไป
เออช่วยจูงหน่อยนะผมถอดแว่นแล้วผมมองไม่เห็นนะครับ
อ๋อได้ครับ พี่ถอดแว่นก่อนแล้วกัน
แล้วเหรียญอยู่ที่ใครอ่ะ
ครับ
ผมให้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้แล้วครับ
อ๋อโอเค
ถอดแว่นใช่ไหมครับ
ถอดแว่นด้วยพี่แว่นด้วย
ขอ ขอนี้ใช่ค่ะถอดแว่นขออนุญาตนะ
ที่ คาบไปด้วย
โอ้ถอดแว่นแล้ว
เลย
เอ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ก็พาตัวไปไงครับ
จูงพี่จูง
มัดผมทำไมเนี่ย
มัดผิดคน
ครับครับ ค่าบุหรี่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่
โอ้โหหนูมองไม่เห็นเลยขอบคุณมากเลยครับคุณฮาเดสครับ
พี่มองพอมองเห็นกำแพงไหม
นี่ใช่ไหมครับกำแพง อ๋อ
เรียบร้อยโอเคโอเคนี่
โอเคครับเห็นแล้วครับ
หันหน้าออกมา
ตาผมหวานจังเลยครับพอไม่ได้ใส่แว่นเนี่ย
แล้วก็โชว์
ครับ ซู2 นิ้วได้ไหมครับหรือยังไงครับ
ได้ค่ะแต่ว่ายืนนิ่งๆเท่เท่กว่าแล้วค่ะ
แย่แย่ยิ้มออกแย่
หน้าพี่หวาน
เอาท่านี้
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยยิ้มด้วยเหรอ
แบบสมัครหรือเปล่าสมัคร
ยิ้ม
เจโดกดไลค์ด้วยอ่ะ
กดไลค์แล้วก็ยิ้ม
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะพี่
ให้ยังไงครับบัตรประชาชน
กดใช้กดใช้
เปิดในกระเป๋าค่ะ
จะถอดออกมาเหมือนตัดโอซีเหมือนกันนะ
ตาลึกๆแปลกๆเอ๊ะใส่แว่นไม่ได้เหรอครับคุณฮาเดสผมไม่มั่นใจเลยครับ
คล้ายนะ คล้ายอยู่นะคล้ายอยู่นะ
เรียบร้อย
ครับครับเอ๊ะอย่าหัวเราะสิครับคนถ่ายครับ
ดีแล้วค่ะ
ครับดีไหมครับ
ดูกุ้มกิ่มดีค่ะ
ยิ้มแบบยิ้มกุ้มกิ่ม
ครับครับ
ยิ้มกุ้มกิ่มอารมณ์จ้อดีค่ะพี่
ครับอารมณ์จ้อนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จหรือยังครับโอเคครับ
วันนี้ไม่มี
ซอย
มีหนีบแกง
ซอยอะไรวะน่ะ
ใช่เดี๋ยวไปเอาบัตรแกงให้นะคะ
ครับครับครับ
โจรนี่พิ้วเลยนะวันนี้ไม่มี
ฮาเดสผมสามารถให้แท็กได้เลยไหม พี่โจนเป่าเลยครับ
ได้เลยก็ได้พี่เพราะว่าขึ้นแก๊งอย่างเงี้ยต้องเอา
225
แย่แย่แย่ขึ้นแก๊งแล้วแย่
แล้วบัตรอยู่ไหนบัตร
เปลี่ยนชุดเลยครับขับไปร้านเปลี่ยนชุดทั้งหมดเลยเนี่ยค่อยๆไปเรื่อยๆเลยครับตามมาเรื่อยๆจนถ่ายรูปเสร็จ
เอ๊ะผมใส่แว่นได้ยังครับเนี่ย
ได้แล้วค่ะยินดีต้อนรับพี่โจนะคะขออนุญาตค้นตัวนะ
เฮ้ยได้เลยครับ อุ้ยอุ้ยล้วงเบาๆสิครับ
นี่ค่ะ ขอ
ก็อุ้ยจักรจีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อย แล้วก็ให้แท็กแก๊งได้เลยครับ
ให้แล้วครับให้เรียบร้อยแล้วครับ
สวยแก๊งแล้วนี่ต้องพกไหมฮะหรือว่าเก็บใส่ตู้ครับ
กดใช้ครับกดใช้
ต้องพ
กไว้ตลอดเวลานะพี่
กดใช้เหรอกดใช้เหรอ
เคียวสวยแก๊งให้กดใช้เหรอ
ใช่ค่ะบัตรเคียวสวยกดใช้ได้ค่ะ
แล้วแก๊งเนมนะครับแก๊งเนมไม่ทำอะไร
ครับเห็นแล้วฮะ
แก๊งเนมคือเป็นเหมือน อุปกรณ์เหมือนแท็กที่เอาไว้ให้สมาชิกในสภาเก็บไว้อะครับ คือห้ามเอาเก็บในตู้แล้วห้ามหายถ้าสมมุติว่าวันไหนสภาสุ่มเช็คอะครับแล้วคนในแก๊งเราอะครับไม่มีแท็กอันเนี้ยแก๊งเราจะโดนยุบทันทีครับ
โอ้ คนเดียวก็โดนเลยอะครับ
ใช่ครับ
โอ้น่ากลัวเลยครับ หายแน่เลยครับ
ไม่หายแล้วครับ
แค่ไม่ต้องเอาไปไหน
ไว้ไหนอะเราไว้ไหนไว้ตู้เหรอไว้ตู้เหรอโอเคโอเค
ใส่ไม่ได้
ไม่ต้องเก็บไว้ในตัวตลอด
ไม่ได้ค่ะ
ชิบหายเก็บไว้ในตัวหายแน่ครับ
เหมือนได้ไง
ต้องรักษา
จะเหมือนพี่นะ
ครับครับได้
เก็บไว้ตลอดเวลาไม่เป็นไรพี่ไม่หายหรอก
ชุดอะไรเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุดได้เลยพี่
ไปนี่เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
ตัดผมใหม่ก็
เรียบร้อยครับ
พี่ไม่ตัดพี่อุ้ยหนูอยากเห็นพี่ใส่ผมทรงแกะแบบที่พี่ใส่ที่
ไม่แต่คือพี่เกิดมาเพราะแบบเนี้ยทรงผมพี่
มาเหรอ
อุมาเองหนูไปเปลี่ยนชุดพี่ตัด
นู่น
เออ
เร็วไปเร็วพาพี่โจรไปเปลี่ยนเสื้อเร็วพี่โจรตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อกันคุณมาไป เร็วมาอยู่กับพี่
เดี๋ยวพาพี่โจไปเปลี่ยนเสื้อร้านเสื้อผ้าคนรวยเป็นไรเป็นไรเป็นไรอ่ะ
เอาวะพี่โจรมาแล้ววะเฮ้ย
เออ
อันยองอันยอง
หม่องโจรตัด
อันยองอาเซโยคัมซาฮัมนิดาคอนนิจิวะ
อะไร
อาริกาโตโกไซมัส
อุ้ย
โอ้ยคุณใครคุณกูเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
มาหาที่บางนาเฉยๆ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้น้องเหงาเฉยๆ
เกิดอะไรขึ้นพี่จะถามอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นหืม
อย่าทำเสียงดู
ก็พี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
อ๋อน้องรอบางนาก็ได้ค่ะ กลับมาเราค่อยมาก็ได้
โอเคโอเคครับโอเคพี่กู๊ดสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยคุยครับโนเนียสวัสดีจ้าโนเนีย
โอเคครับพี่
รถเต่านี่ใครอ่ะ
ขึ้นแก๊งวันแรกชนประธาน
พี่โจรพี่โจร
ลงมาเลยลงมา
เฮ้ยตามพ่อพาโบก่อน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
บอสอยู่ไหนอะพี่ชิบหายแล้วพี่เร็วพี่
200,000แน่
พี่เร็วไอ้จาขอบมันจะไปชี้ทำไมพี่เร็วพี่พี่
เออดูแล้วปล่อยแล้วคุย
ยาวแล้ววันนี้ยาวแล้ว
ตียกล้อกดหัวประธานสภาพอดีเมื่อกี้
ยกล้อกดหัวเลย
ยกล้อกดหัว
โอ้
ใครเหยียบบ้าหนูอ่ะพี่โซนเหรอ
โจร
ใครเนี่ยเมลอนเหรอเนี่ย
ไหนเมลอน
เขาพี่
โอ้
โหแต่งตัวอะไรวันนี้
หนูจะไปนอนแล้วไงหนูก็เลยปล่อยผมแล้วก็ใส่ชุดนอน
คุณนะโอเคคุณยืน
ก็ใส่เหมือนพี่เมลอนอ่ะ
คือจะอ๋อโอเคโอเคโอเค
หนูก็ใส่เหมือนกันอ่ะงงฮะแต่บอกหนูใส่อะไรก็ไม่รู้นะ
เอาแกเอาแก
ไปโนนเนี่ยพูดแบบ
มุ้งจิโกะไปหมดสุดยอดทุกคนเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีเก็บ
น่ารักเหมือนกัน
ทุกโค้งค่ะแบบ
พี่นวลเนียลำเอียงเหรอ
ใส่รองเท้า
นี่ไงอ๋อสวัสดีครับ
ทำร้ายเหรอคะ
พอดีรถมัน
ทำร้ายพี่กู๊ดเหรอคะ
รถมันยกล้อมาทับคุณกู๊ดพอดีเลยครับ
วายครับวายครับนี่ภาพวายนี่คือภาพสุภาพ
ได้ยินไหม
สุภาพสุดแล้วภาพวาย
อะไรนะนี่ฮะ
กดวาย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 
วาย
วายนี่คือแบบเออวายนี่คือแบบละม่อมเลยยอมเลยละม่อมเออนี่นี่ละม่อมเลยละม่อมเลย
พาโบบอกพาโบบอกกู
สามคนท้วน
ไม่ได้นอนอีกเลย
โอเค
ยังไม่ทันใส่เสื้อเลย
อายุเมื่อกี้บอกว่ามันมีเคสแบบว่า
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุครับ
ไม่เหมือน
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
พยายามฆ่า
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆคุณกู๊ดพยายามฆ่าตัวตายหรือเปล่าครับเดินสอดเข้ามาใต้รถผมเลยครับ
อ๋อผมจะเดินไปทักฮะเฉยๆฮะนี่อะไรฮะ
ครับครับ
โอเคค่าเสียหายมาอายุ
ครับ
เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่นะผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมเรื่องนี้นะ
การที่คุณนะคะขับรถชน ประธานสภาสูงสุดนะคะผิดกฎสภานะคะข้อกไก่ขอไข่108นะคะพยายามฆ่าประธานสภาสูงสุดนะคะปรับเป็นเงิน 10,000 บาทค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้200,000ได้ยิน200,000นะ
อ๋อ200,000ค่ะ
เดี๋ยว 10,000ยังจะต่ออยู่เลยครับ
ถ้า10,000นี่คือมันไม่ต้องมีสภานะมันไม่ใช่หรอก
ชดเชยเป็นอะไรได้บ้างครับไม่มีหมื่นลดอีกนิด
เคลียร์ไข่ได้ไหมครับ
เพราะว่าไปรถพี่ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผมแต่งเท่ไหมครับ
ชดเชยเป็นอะไรดีนะ
อายุ
ครับ
ยังไง
ถ้าตามกฎของสภาแล้วทำร้ายร่างกายสภาโดนปรับเป็นเงิน200,000ค่ะ
เอาตามนี้ผมฟังตามอายุนะเพราะว่าอายุคือเป็นหนังสือกฎของผม
ครับครับผ่อนชำระอะไร
มาเลย
ได้บ้างครับ
0% 10 เดือนได้กับบัตรอีอ้วนอ่ะ
สมัครที่ไหนครับ
อีอะไรวะ
ครับ
อีอะไรนะพี่ไม่ค่อยคุ้น
บัตรอีอ้วนอ่ะ
อ๋อ 0% ใช่ไหมครับ
0%
ได้ครับได้ครับ 0% ดีกว่า
งั้นก็เอามาก่อนเลย 20,000
เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับสดๆตอนนี้มีอยู่ 2,000 เองครับ
คนเจอเอาหมดนะ
เดี๋ยวนะขอเช็คดูได้ครับลองค้นดูได้ครับ คือ
ไม่ผมค้นคือผมเจอรถเจออะไรที่คุณมีทรัพย์สินผมยึดนะ
โอ้มันจริงๆก็ประนีประนอมกันก่อนได้ไหมครับมันอุบัติเหตุนะครับ ผมออกรถพอดีเลยครับมัน ทับลงมาเลยครับ
ให้พูดอีกที
ครับขออนุญาตประนีประนอมได้ไหมครับผมให้ผมทำให้คุณกู๊ดมีความสุข อย่างอื่นพอได้ไหมครับ
แค่จ่ายมา20,000งวดแรกผมก็มีความสุขแล้ว
อย่างนี้จาขอบก็โดนอีก200,000ด้วยปะคะ
ชดใช้ไปแล้วจาขอบชดใช้ไปแล้วครับ
จาขอบโอนให้แค่200เองอะค่ะพี่กู๊ด
โอ้200ก็ได้แล้ว
ไงไอ้แก๊งเนี้ยมีแต่ปัญหาเนี่ยเห็นขึ้นมาขึ้นแก๊งกันเมื่อวานใช่ไหมมีแต่ปัญหา
รับน้ำใจผมหน่อยดิครับ
เสื้อเหลืองเนี่ยแก๊งเสื้อเหลืองเนี่ย ข้างหลังมันลายญี่ปุ่นใช่ไหมอ่านก็ไม่รู้เรื่อง เคียวห่วยควยเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด
เดี๋ยว
ใจเย็นพี่
อ่ะคุณประโบเคลียร์อะไรครับ
ปกติต้องรีบจ่ายเลยเมื่อกี้ผมชนปุ๊บผมจ่าย200ไงผมจบเลยเมื่อกี้
200เขาคงปล่อยมึงหรอก
เอากูปล่อยจะ
ครับ
โจรพี่โจร
ก็คือถ้าไม่จบ200,000กับคุณโจรคุกนะฮะผมก็ไม่จบเรื่องนี้นะผมจะตามล่าคุณไปเรื่อย
ๆก่อนหน้าจะมีเรื่องก็ตามล่ากระทืบคุณอยู่แล้วล่ะครับกระทืบผมอยู่แล้วล่ะครับ
อายุมันมีเรื่องแบบการ ขัดขืนหรือว่าถกเถียงอะไรอย่างงี้ไหม
มีอยู่
300,000ไหม
มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ 2,000 นะครับ ผ่อนก่อนได้ไหมครับ
ผ่อนจ่ายเลย
มีก็มีอยู่ฮะมีก็เก็บไว้ฮะ
วันเท่าไหร่ครับ
ผ่อนก่อนได้ไหมครับ
20,000
วันละ200งั้นเดี๋ยวจะขอฝากใจรักทุกวันทุกวันเลย
20,000อ่ะแล้วทำไมต้องวิ่งหัวใจรักด้วยอ่ะ
ใจรักอยู่สภาไงเผื่อไม่ยังไม่อยู่
คนอื่นก็ได้ทำไมต้องใจรักอ่ะ
ปณีประนอมกันหน่อย
เป็นเพื่อนกันไง
หาวิธีแบบ
เป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่า
ครับพอจะลดหย่อนได้ไหมครับพอดีผมออกรถพอดีเลยครับแล้วก็มันไม่ทันเห็นนะครับ
ห่วงหลาน
หน้ามันยกฟึบมันมองไม่เห็นนะครับ
จีบหลานใช่ไหม
จีบเคยชอบครับแต่ไม่ชอบแล้ว เพราะใจรักบอกว่า
ทำไมอ่ะ หลานแยมโลไม่ดีตรงไหน
ใช่ครับป้าดูแล้ว
ข้างหลังก็เคลียร์อะไรกัน
ไม่ค่อยมีตังค์ครับ
แต่คือแบบว่า
เขาไม่มีเงินแต่เมื่อกี้เขาพยายามฆ่านะ
ครับ
ไม่ได้พยายามฆ่าเลยครับคือ
วันละ20,000
ตั้งใจฆ่า
ได้ครับ
ใจก็อยากจะลองพยายามดูสักครั้งแต่ว่ายังครับยังไม่พร้อม
โอเคผมตั้งให้คุณ400,000นะคุณโจรคุก
400,000เลยเหรอครับ
ครับ
ครับครับแล้วเอาอะไรมาจ่ายนะครับ
แค่สองยังไม่มี
ครับครับ ก็
เรื่องนี้น่าสนใจกว่านะขอฟังด้วยนะ
มันไม่มีอะไรจะให้จริงๆครับมีผ้าพันแผลอุ้ย ผ้าพันแผลช่วยได้ไหมครับเผื่อจะทำให้หายเจ็บขึ้นนะครับ
โอเคงั้นก็
คารวะ
มันมีมูลค่ามากกว่านั้นในเรื่องบางเรื่องฮะเช่นคือคุณช่วยเคลียร์เรื่อง ลูกผมไปชอบคนในแก๊งคุณหน่อยแล้วกันผมจะไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วจะได้จบแล้ว
อะไรวะเนี่ยใครอ่ะ
ลูกคุณคือใครเหรอครับ
ใช่ครับ
เมลอน
ของปลอมมาซื้อตามตลาดนัดครับ
ชอบใคร
แล้วชอบใครล่ะครับ
ผมได้จบเรื่องนี้ไปนะเรื่องนี้มูลค่า400,000ยังน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับลูกผมผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เอาแล้วใครทำให้ลูกคุณกูต้องเสียใจล่ะครับ
ใช่จริง
ใช่อะไรอ่ะ
ผมว่าให้เด็กมันคุยเองดีกว่านะคุยต่อหน้าผู้ใหญ่เนี่ยนี่มีปาโบก็อยู่
พี่ลองแซวพี่ลอง
ครับครับ
ใครอะเมลอนบอกมาสิ
เมลอน
ใช่ครับ
พูดออกมา
ใครเลย
ใช่ปะ
ใครอ๋อ
หนูไม่ได้ชอบใครเลยครับ
เอ๊ะ
เอาหน้าพูดมาได้เลย
พูดมาเถอะเดี๋ยวพี่โดนนะ
ใช่
โอเคโอเค
พี่จะได้เคลียร์ให้ไง
ครับ
พูดออกมาพูดออกมาพี่ก็ได้ใครก็ได้เร็ว
ๆใครก็ได้เหรอ
ใครก็ได้
จะได้เคลียร์ให้เร็ว
มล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 ชื่อย่อมล
มลมอมหลวงเหรอ
นิดนึงนิดนึงใกล้แล้วครับ
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ไปโดดร่มด้วยกันมีประเด็นไปโดดร่มด้วยกัน มีประเด็นไปแบบไปโดดร่มด้วยกันเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ใช่หม่องเลป่ะเมลอน
เขาไปกดแบบไปโดดร่มอะไรเงี้ย
มลมลหม่องเลเมลอนเหรอ
ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่า
ชื่อเข้ากันด้วย
ไม่ได้ไปครับพี่
ไม่ได้ไปเลยเหรอ
วันนี้ไม่ได้ไป
ไม่รู้จัก
วันนี้ไม่ได้ไป
จีเนลวิ่งไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไป
เรียบร้อย
โอเค
มลแก
ให้พูดให้ตรงมานะ
มล
มัน
ใจความเร็วเหรอ
มูลค่ามันหลายบาทนะกับคุณโจรคุกเนี่ย
คุณกู๊ดอยากให้ยังไงดีครับจะให้ผมกัน
คือผมให้เคลียร์ไปเลยว่าคนในแก๊งคุณเนี่ยใช่ไหมคุณโจร
ครับครับ
มลอะไรเนี่ย
จีเนลวิ่งไปแล้ว
มันยังไงกับลูกผมคือผมไม่เข้าใจจริงๆคือผมงงมา 3-4 วันแล้ว
ครับ
มองเลยขึ้นมา
คือถ้าเด็กมันชอบกันน่ะ
มลเชิญครับ
ไม่ว่าอะไรแต่ว่าคุยกันดี
ๆรีบเลยรีบเลยไอ้หม่องไอ้หม่องเร็วๆเลย
ทางสภาซิว่าเกิดอะไรขึ้น บอกพี่กู๊ดเร็ว
เราสองคนเพื่อนกันครับ
เบบี้ใครคือเบบี้กระดุม
เห็นไหมเขาก็เป็นกระดุมธรรมดาเห็นไหม
ใช่
ใครเรียกเบบี้
เป็นแค่เพื่อนเหรอหม่อง รักเขารักเขาได้ไหม
รักเขาได้ไหมหรอ มันต้องอยู่ตั้งคนสองคนครับ
เอ้ย เมลอนรัก
คือเป็นเพื่อนกันเนาะ
เป็นเพื่อน
ใช่ไหมหม่อง
เพื่อนนะเพื่อนมากกว่าครับผมว่า
คือถ้ามากกว่านี้เนี่ยหลังจากวันนี้หลังจากวิธีนี้กูใส่เลยนะหม่อง
ครับ
เดี๋ยวมึงพูดแล้วนะ
ครับ
โอเค
ป้าเป็นเพื่อนกัน
ที่จบตรงนี้ คนเป็นเพื่อนหมดแหละก่อนจะเป็นแฟนกันน่ะ
เฮ้ยโอ้ย มารออุ้ยโอ้โหวิ่งเข้าไป
เข้าสภาด้วย
ไปเลยไปรอนไปเคลียร์เลยไปรอน
เข้าไปเคลียร์ป๋าก่อน
แล้ว
ไป
สาวส่งอะไร
ไปรอนไปเคลียร์เลยไปเร็วเร็วเร็วไปพวกเราไปเร็วไปเร็วไป
ไป ไปดิทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไป ไปเหี้ยทับใครไม่ทับเสือกทับไอ้กู๊ดด้วย
ถนนเจอร้านเดี๋ยวน้ำ
วันหลังไม่ชี้ให้ลุงเห็นว่ามันมีคนอยู่ข้างหน้าวะฮะ เกือบโดน200,000แล้วเนี่ย
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
mark เลย mark
mark แล้ว mark
แอบเนี่ยเมื่อกี้มันอย่างเงี้ยมันแค่นี้เองเมื่อกี้มันแค่นี้เอง
ไรทางญาติทางลาด
ออกไหนวะ
ตรงนี้แหละค่ะ
mark ยัง mark ยัง
mark แล้วไปเลย รถพังเหรอ ลุงรถพังเหรอหรือน้ำมันหมด
แอคนิดนึงแอคนิดนึง
เดี๋ยวสาว
ไม่ต้องหนูออกไปได้
ชอโซ่142ครับพี่โจน
142เหรอ
ครับชอโซ่
เชตื่นเต้นว่ะ เอา เป้ติดตัวมันด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอค่ะ
อุ้ยทำไมชุดนี้มันดูคุ้นๆนะครับ
ยืนเฝ้ารถให้ครับ
ว่าเธอไอ้เหี้ย
เขามีปุ่มล็อกมั้ง
อ๋อผมเผื่อบางคนเขาไม่ล็อกไงพี่เผื่อผมรีบครับ
เข้าไปข้างในไม่ต้องยิงข้างนอกมึงออกมาเร็ว
อ๋อ ผมกลัวรถโดนขโมยอ่ะ
รางวัลจากประชาชนเจ้าลาดตระเวนให้ครบทุกคนแล้ว
มาไปไหนอ่ะ
พี่ถึงโต๊ะ
โทษครับพี่สำคัญ
เชบอดี้การ์ดหน้าร้าน
เหี้ย
หนูอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ตากูไม่ไหวแล้ว
เหี้ย
ว่าแล้วบอสถึงเวลาแล้วไหม
แย่เอาวะ เอาไว้เอาไว้แย่ จ้า
แล้วข้างในมีอะไรไหม
ชิบูย่า
แล้วแต่พี่เลย
พี่จะไปทางไหนอ่ะ
มีแบบเสื้อปลดดุมป่ะ
ไม่มีพี่มีแค่อันเดียว
มี
มีเหรอ
น้องส่วนตัวฮะแล้วเบอร์อะไรฮะ
แต่ว่า
ไม่ถึงสูตรเราใส่กระดุมได้เหรอ
หน้าลงมา
คอวีอะ
33แล้วนะฮะ
เอาคอวีไหมคอวีลึกเนี้ย
702ฮะ
เชิ้ตดีกว่าพะโบ
เด็กกี้อะไรนะ
เฮ้ยหรือว่าใส่โปโลตัวเดิมเราดีวะ
เนี่ยเนี่ย
นี่
มาเมื่อกี้
แล้วต้องอะไรอาร์มเหรอ
ใช่พี่อาร์มประมาณ14
มีขนอกไหมขนอก
ครึ่งนึง
คอมันยังไม่คอมัน
ปลด
คอไม่เนียน
ปลดแล้วมันดูจิโก้ไปหน่อย
ว่าไงครับ
ว่าเอา
เปลือยเลยปะล่ะเปลือยเลยปะล่ะพี่โจนเปลือยท่อนบน
ตัวเดิมไม่น่าใส่ได้พี่ตัวเดิมไม่น่าใส่ได้
เอาตัวเดิมดีกว่า
ใส่ได้เหรอ
ได้ดิตัวเดิมได้ป่ะได้ดิ
เฉพาะเสื้อยืดใช่ไหม
เลิกไปแล้ว
ได้
นี่ตัวนี้
โอ้โหนม
แขนหน่อยพี่โจน นี่ต้องถอยไปแขนมันอันแรกๆอ่ะ
นี่ป่ะ
ไม่มี
ยัง
พี่กด X กด X ดูกด X ดูกด X กด X
X เหรอ
ยกมือดูหน่อยเผื่อรักแร้ขาด
ผู้หญิงคุณหญิงเชิญ
โอเคไม่ขาดดูดีพี่
ขอบ
เฉียบ
ครับ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อ๋อจีเซลเหรอ
เท่ดีพี่
มาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคืน
เรียบร้อยเช็ด
เท่ว่ะ
ไปจบปูนเมื่อไหร่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
แย่
จีเซล
แย่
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 รู้เลยมันว่าเสียงตัด
แย่แค่กางเกงแย่เท่ แย่
หาเรื่องตีใครทุกคนนึงไป
มันลามเข้าแก๊งเลยนะพี่
จบปูนเหนือแล้วไปตีกับกองปูนเหนือไป
ถ่ายรูปกันดิถ่ายรูปก่อนบอสจะได้
ทำอะไรอ่ะ
เจอกันนะจีเซล
เจอกันจีเซล
เจ๊พี่ใหญ่กูมาแล้ว
มาคุยกับ
จังเฟี้ยว ปลายเป่า
ไปตรงไหน
แชร์ ได้วะ จอดฝั่งนู้นด้วยก็ได้นะหันหน้ารถเข้าหากันอ่ะ จอดฝั่งนี้ก็ได้นะ เท่ว่ะ
ฮะโทษนะคะ
ครับผม
รถเต่านี่มันราคาเท่าไหร่เหรอคะ
200,000 กว่าบาทนะครับ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ครับ แต่งอีกประมาณ300,000นะครับ
อ๋อ โอเคฮะ
ครับแต่ว่าเดิมๆ200,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ รถแต่งสวยมากฮะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถพี่ตันลอยอย่างเงี้ยรถพี่ตันลอยอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปกัน
ไม่รู้อะ ถ่ายไงไม่รู้ว่าผมพร้อมแล้ว เอาไงเรายืนตรงไหนฮะ แล้วใครถ่ายอะฮะ
อันนี้ไงเดี๋ยวให้
ยืนไงอ่ะ
ยืนหน้ารถไหม
หน้ารถตัวเองใช่ไหม
รถตัวเองเก็บหมดป่ะเพราะมันไม่โค้งอ่ะ
มันไม่มัน
ตรงนี้ก็เห็นหมดนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
หมดครับ
แชร์นี่
พี่หาดมาด้วยมานี่ผมขออาศัยบารมีรถพี่ด้วยไม่มีรถ
นี่ลำหล่อเว้ย
ไม่เลยมันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอ่ะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก่อน
ขอเบียดหน่อยขอเบียด
ครับหน่อย เอ้ายืนกันหมดเลยเหรอ
เห็นไหม เฮ้ย พี่หาท่าเจอได้หรอ
มียองมีอะไรมั่งดินั่งกันหน่อยนั่ง วาง ไปแล้ว
พร้อมนะฮะ
ดึงคอด้วยเป็นไงดึงคอด้วยเป็นไง
ลอยขึ้นไปเลย
โอ้โหเนี่ย รอเช้ามึงถามเฮียด้วย จะขอบ ไม่ถาม เช้าแล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
รูปนะคะยิ้มนะคะ
สว่าง ยิ้มยิ้ม
โบกรถเฉยโบกรถเฉย
ส่งไว้ให้ที่พี่จาขอบแล้วนะคะ
โจรโจร
ขอบคุณครับ
โจร
จะขอบจะเอารถไว้เปล่า
3-1แล้วพี่เวสต์แฮมลิเวอร์พูล
ถ้าขอบขอลองหน่อย วันนี้รถใหม่
ส่งไว้ให้ที่พี่จาขอบนะ
เอาให้รอดอยู่นะเอาให้รอดอยู่นะ เวสต์แฮม3แล้วบอกว่า 3-1แล้ว
โอ้ยเขาเก่งแล้ว แพ้ต้องไปแพ้ลิเวอร์พูล5แพ้ซิตี้3หมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
แพ้อีก3แมตช์ก็จะชนะเราเลย
เป็นไรอย่างน้อยมีคนแพ้เป็นเพื่อนกันอย่างเดียว
เราก็ต้องพูดอย่างนี้แหละเนาะ
ต้องคิดอย่างนั้นเลย
เฮ้ย
ไม่คิดยังไง
ก่อสร้างไหม
เฮ้ย
ไปมาพี่นนท์เนี่ย
ไปหมดเนี่ยครับ
จะเอารถไว้เปล่า
เอาไว้ครับขอไว้หน่อยครับ
โอเค
ตึกก่อสร้างป่ะตึกก่อสร้างป่ะ
ไปดิ
ตึกก่อสร้าง2ตึกพร้อมกันเลยอ่ะ
ไปดิ
ได้อยู่นะ10 กว่าโมง
ไปดิไปดิไปดิ
แยกนะแยกสองเร่ง2ตึกนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
เจอกันครับ
เจอกันพี่
เจอกันครับพ่อโบ
เจอกัน
เจอกันเจอกัน
รถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่ที่ KK จ้าเล่นสนุกสนานเฮฮาเป็นประจำใครจะว่ายังไงมันคงไม่สำคัญรถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่